ทีเนี้ยเรื่องของเจนนี่อะมันแปลกเว้ย
<laughs>
<chuckles> มันแปลกจนผมต้องพูดว่าไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไอ้เหี้ยนี่มันแปลกอะ
ไม่
<chuckles> มัน weirdo เลยอะแบบว่าเฮ้ย
คือ
เดี๋ยวไอ้สัตว์มัน <chuckles> อะไรวะเนี่ย
คือไอคำว่า weird หรือว่าไอความหมายที่นายพูดมาตะเกียมันอาจจะเป็นความหมายของสถานการณ์ต่างๆที่มัน
เออ ครับ
ดูแบบว่ามันเป็นไปได้ยากหรือมัน out of common อ่ะซึ่งอย่างที่พี่บอกอ่ะมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี
อืม อืม
แต่ว่าในมุมนึงอ่ะถ้าสมมุติว่าเราเอามาใช้กับคนอ่ะที่เราบอกว่าคนคนนี้เป็นคนที่แปลกคนคนนี้เป็นคนที่ประหลาดอ่ะ ในส่วนหนึ่งอ่ะคนฟังเขาอาจจะมีความรู้สึกด้าน
อืม
negative อยู่แล้วว่าเฮ้ยมันแปลกเนี่ยมันต้อง ไม่ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม
ในมุมพี่เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นไปได้สองอย่าง คือบางอย่างอ่ะมันเป็นพฤติกรรมที่แปลกแต่มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีหรือไม่ดีเว้ย
ครับ
อย่างเช่น
อืม
สมมุติว่า มีคนคนหนึ่งอ่ะที่มีนิสัยจะชอบแบบว่าเกาแขนตัวเองอะไรเงี้ย
อาอยู่ๆก็เกาแขนตัวเองงี้
อ่ะอยู่ๆก็เกาแขนตัวเองนั่งๆอยู่ๆก็เกาแขนตัวเองหรือสั่นขา ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอะไรที่
อา
มันไม่ค่อยมีคนทำอ่ะ คือมันก็
อืม
เวลาเราไปเห็นคนที่ทำพฤติกรรมเนี้ยมันก็อาจจะเป็นพฤติกรรมที่แปลกแต่มันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องแย่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องดีคือบางคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยมันเสียบุคลิกนะแต่มันก็แบบมันนิดเดียวอ่ะนึกออกป่ะมันไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนอื่น
อืม อืม อืม
ในส่วนหนึ่ง
หรืออาจจะไม่ส่งผลกระทบต่อเขาเลยเพราะเขาไม่ได้สนใจเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับที่ต้องแบบแคร์บุคลิกอะ
ใช่ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นคนแปลกที่ไอพฤติกรรมที่แปลกนั้นอ่ะมันยังเป็นพฤติกรรมที่ส่งผลเสียต่อตัวเองและคนรอบข้างอย่างมากด้วยอันนี้มันก็อาจจะเป็น
เออ อืม
ความแปลกที่มันไม่ดีแหละ
อา
อย่างเช่นแบบว่า อาจจะมีนิสัยแบบชอบขโมยของ เคยเห็นคนที่ชอบขโมยของไม่ใช่เพราะว่าอยากได้ของปะแต่แค่อยากแบบว่ารู้สึกว่าตัวเองขโมย
อืมอืม อืม แค่อยากขโมยของ
แล้วแบบสำเร็จแล้วรู้สึกดีอ่ะใช่
Enjoy the thrill เหรอพี่ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีนะ
อืม
เออ อันนั้นอ่ะมันคือความแปลกที่แบบคนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วก็มันส่งผลกระทบต่อผู้อื่นไงมันเป็นความแปลกที่มันแย่ไงอะไรประมาณนี้อันนี้คือยกตัวอย่างนะฮะ
อา อา อาอัน อัน อันนั้นเรียกว่าแบบคือเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษมันจะเรียกว่า out of norm ใช่ไหมพี่คือแบบว่า
ใช่ใช่ใช่
ออกจากความเป็นปกติก็คือถามว่าอะไรคือความเป็นปกติความปกติมันก็วัดโดยบรรทัดฐานของสังคมว่าแบบว่าถ้าสมมุติว่ามีคนขโมยของสัก100คนอย่างเงี้ย
เออ
90คนจะพูดว่าขโมยเพราะเงิน
เออ
เพราะว่าตัวเองยากขัดสนอีกสัก 5คนอาจจะพูดว่าขโมยเพราะมันมีโอกาสในขณะที่มันอาจจะมีแค่2คนที่บอกว่าขโมยเพราะว่ารู้ว่ามันทำได้แน่ๆ
อืม อืม เออ
และจะไม่โดนจับได้แล้วเขา enjoy กับสิ่งนั้นแบบรู้สึกว่ามันเป็น
เออ
achievement รู้สึกว่ามัน happy เราก็จะเรียกว่าเนี่ยคือคนแปลกเรียกว่าเป็น
ใช่
minority อย่างงั้นน่ะแบบเออ out of norm มันไม่ใช่คนปกตินะแบบนี้
อืม อืม
เออ
ซึ่ง
เช
ในอีกมุมนึงเนี่ยวันนี้ที่เราจะมาพูดอ่ะมันก็ไม่ได้หมายความว่าเราสรุปว่าเอ้ยสิ่งที่เราไปเจอมามันแปลกนะ
อืม ครับ
คือสุดท้ายแล้วอ่ะมันอาจจะสามารถมองมุมกลับได้ว่าสิ่งที่เราไปเจอมามันไม่เหมือนกับตัวเราเลยมองว่าแปลกแต่จริงๆแล้วอ่ะ
อา
เราเองอาจจะเป็นคนที่แปลก
ใช่เพราะมันอาจจะมีด้านหนึ่งของสังคมที่เป็นแบบนั้นเลย
คือ จริงๆคนส่วนใหญ่ในสังคมอาจจะมีพฤติกรรมนี้กันหมดแต่เราไม่มีแล้วเราไม่รู้ไงเพราะว่าเราไม่ได้เคยไปเจอคนในสังคมส่วนใหญ่ทั้งหมดแล้วพอเราไปเจอคนคนหนึ่งมาแล้วเราอาจจะคิดว่ามันแปลกแต่จริงๆเราแปลกอะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่มาพูดคุยกันนะ
อืม อืม
อย่างเช่นสมมุติว่า
ใช่ครับเรื่องของคนประหลาดอืม
คนส่วนใหญ่แบบ ชอบ กินค้างคาวกันหมดอะแล้วเราไม่รู้เราไม่เคยรู้มาก่อนเราไม่เคยไปเห็นเขากินค้างคาวกันอะสมมุติเราเป็นคนแบบชอบอยู่กับบ้านอะไรเงี้ยแล้วพอเราออกไปข้างนอกแล้วเราเห็นคนอื่นกินค้างคาวแล้วเราแบบเฮ้ยกินค้างคาวด้วยเหรอทำไมมันแปลกจังวะแต่เขาอาจจะมองว่าเราแปลกก็ได้แบบเอ้ยมึงไม่เคยกินค้างคาวเขาก็กินกันทั่วบ้านทั่วเมืองมันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้
อืม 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 เออ เหมือนกับ ตั๊กไอ้แมงปอทอดอะอย่างงั้นน่ะคนอีสานกินแมงปอทอดอย่างงั้นน่ะแล้วแบบคนกรุงเทพก็แบบว่าเฮ้ย
อ่า อ่า
แมงปอทอดมันกินไม่ได้นะมันมีพิษอย่างงั้นน่ะแต่คือจริงๆแล้วแบบ
เออ
in อะสังคมอีสานคือแมงปอทอดนี่กรอบอย่างกรอบเลยเว้ยอย่างงั้นน่ะ
เป็นเรื่องปกติอะหวานมัน
เออ
หยอดซีอิ๊วนี่อย่างร่อย
<chuckles> เออมันเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับในความแปลกที่เราจะพูดถึงนะเราจะไม่พูดว่ามันแย่หรือมันดีนะเราพูดแค่ว่าในมุมมองของผมมันแปลกในมุมมองของพี่มันแปลกอย่างงั้นน่ะผมก็ไม่รู้ว่าพี่ได้แบบว่า
อืม อืม
ฟังแบบเอาจริงๆเปล่าพี่ใน <chuckles> พูดถึงเรื่องนี้ต้องย้อนกลับมานึกถึงตอนแรกที่ผมรู้จักพี่เลยในมุมมองของผมณตอนนั้นน่ะพี่ก็แปลกนะเว้ย
อ่า ล่ะ
เอาจริงๆนะพี่แทบจะแปลกมาจนกระทั่งพี่เป็นปกติสำหรับผมเมื่อประมาณปีที่แล้วนี่เอง
ก็คือพอ
ไม่อาจจะไม่ถึงปีด้วยซ้ำ
คือไม่ใช่ว่าพี่นิสัยเปลี่ยนว่าแต่พอรู้จักกันมาแล้วมันก็เริ่มชินว่าแบบอ๋อพี่เป็นคนอย่างนี้
ใช่ พอแบบมันพอเหมือนรู้จักพี่มาเรื่อยๆแล้วผมก็เริ่มแบบค่อยๆชินค่อยๆชินนี่เนี่ยๆๆๆๆมันเป็นสิ่งที่แบบเป็น norms อะแบบพออยู่กับพี่ไปสักพักหนึ่งพี่ก็เริ่มเป็น
เออ
norm สำหรับผมแล้วอะเป็นเรื่องปกติแล้วเป็น normal ไปแล้วอะผมก็เลยไม่รู้สึกว่ามันแปลกแต่ตอนที่เพิ่งรู้จักกันอะผมรู้สึกว่า
อืม
ความคิดของพี่อะแปลก
อืม
ความคิดของพี่แม่งแบบค่อนข้างที่จะแล้วเพราะว่าผมอะไม่ค่อยมีเพื่อนที่สุดโต่งพี่
อืม
สุดโต่งก็คือมี ideal เรื่องไหนไปแล้วก็แต่ก็จะเป็นคนที่ยืนหยัดใน
ค่อนข้างเชื่อมั่นในความคิดนั้นอืม
ไอเดียนั้นๆ หรือว่าแบบว่า ตัดหัวทรงดาวเสาร์อย่างงั้นนะพี่ เออนั่นสำหรับผมก็ถือว่าเป็นคนแปลกพอแล้วเพราะว่าคนปกติที่ผมรู้จักแม่งค่อนข้างที่จะแคร์เรื่องทรงผมอะผมไม่สนเพราะว่าผมแบบตัดทรงนี้แล้วมันสระผมสบายมันเปลืองยาสระผมน้อยผมตัดทรงนี้เพราะว่ามันเปลืองยาสระผมน้อยแล้วมันก็มันรำคาญหัวตอนผมยาวเหตุผลมันก็เป็นเหตุผลปกติอะพี่นึกออกเปล่า
<laughs> อืม อืม
แต่ของพี่อะมันตัดทรงดาวเสาร์เหตุผลพี่มันก็แปลกอยู่แล้ว <chuckles> นึกออกเปล่าพี่
<laughs>
อืม
อืมสำหรับพี่นะในชีวิตที่พี่รู้สึกว่าแปลกเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คน
อืม
ซึ่งคนหนึ่งที่พี่รู้สึกว่าแปลกคือใครรู้ปะ
ใช่พี่
คือแฟนพี่เนี่ยแหละ
ปิ่นน่ะเหรอพี่
ใช่แล้วพี่อ่ะเป็นแบบไหนเลยเว้ยคือจะมีพฤติกรรมบางอย่างที่
ทำไมอะ
พี่ไม่เคยเห็นคนอื่นทำไงแล้วพอเห็นเขาทำแล้วรู้สึกว่าเอ้ยแปลกว่ะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะมันเป็นพฤติกรรมที่เราไม่เคยเจอมันเลยรู้สึกแปลกแต่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันดีหรือมันแย่เราก็แค่รู้สึกว่าอันเนี้ยเราไม่เคยเห็นคนทำแต่ว่าพอ
อืม อืม ครับ มีอาทิไหมพี่
มีอาทิแต่ว่า พออยู่กันไปเรื่อยๆมันก็เป็นแบบไหนอ่ะก็คือ
เริ่มชิน
เราชินว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่พอคนอื่นมาได้ยินอ่ะเขาก็จะรู้สึกแปลกคืออะไรรู้ป่ะที่ชัดเจนที่สุด
อืม อืมอืม
แฟนพี่อ่ะเป็นคนขี้ตกใจมากนอนนอนอยู่อ่ะแล้วพี่แบบสมมุติว่าพี่จะปลุกว่าเอ้ยพี่จะเปิดไฟนะเอามือไปจับอะแล้วเขาจะสะดุ้ง
อืม
ไอ้ขี้ตกใจเนี่ย
สะดุ้งแบบสะดุ้ง
ใช่สะดุ้ง
สะดุ้งแบบตื่นเลยเปล่าพี่หรือว่าไม่
สะดุ้งแบบ สะดุ้งแบบตื่นเลย ไอ้ขี้ตกใจ
นอนนอนอยู่ก็คือตื่นเลย
ใช่ขี้ตกใจเนี่ยไม่แปลกเพราะพี่ว่าคนขี้ตกใจอะมีเยอะ
อา
แต่ที่แปลกคืออะไรรู้ป่ะเวลาตกใจจะพูดว่าเหมียว
คืออะไรพี่ <laughs> What?
คือตอนแรกอ่ะพี่ก็แบบ ไอเหมียวนี่มันคืออะไรวะแต่พี่ไม่เคยถามเขานะแล้วเวลาเขาตกใจเขาจะพูดว่าเหมียวแล้วพอเขาตกใจบ่อยมากอ่ะนึกออกปะเขาจะพูดว่าเหมียวบ่อยมากอ่ะคือแบบ
อา แบบเผลอๆก็เหมียวเผลอๆก็เหมียวอย่างเงี้ยเหรอพี่ได้ยินว่าก็เหมียวเหมียวเหมือนเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านน่ะ
เออ ใช่แล้วเขาซุ่มซ่ามเว้ยคือเขาทำมือถือตกบ่อยมากอ่ะแล้วเวลาเขาทำมือถือตกเขาก็จะตกใจแล้วเขาก็จะแบบเฮ้ยเหมียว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 พี่แบบ
อา
<laughs> เหมียว
ผมเข้าใจผมนึกถึงเพื่อนที่คณะที่ร้องแบบอีแม่ตกอะไรอย่างงั้นเลยอะแต่มันแค่เปลี่ยนเป็นเหมียวอะ
แต่ ใช่แต่ว่า พออยู่ด้วยกันไปอ่ะพี่ก็ชินเว้ย แต่ทีเนี้ยเวลาแบบไปไหนมาไหนอ่ะแล้วไปเจอคนอื่นอ่ะแล้ว
อืม
คนอื่นเขาเห็นแบบว่าแฟนพี่ตกใจแล้วร้องเหมียวคนอื่นเขาก็จะลงแบบฮะ อะไรนะเหมียวเหรอ
<laughs>
<laughs> ซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องแปลก
เออ
เพราะว่าพี่ก็ไม่เคยได้ยินใครแบบเวลาตกใจแล้วอุทานว่าเหมียว
เออ ผมก็ไม่เคยได้ยินใครตกใจแล้วร้องว่าเหมียวเหมือนกันในชีวิตเนี้ย
เออ แต่ว่า ย้ำอีกครั้งก็ไม่ใช่เรื่องแย่มันไม่ใช่เรื่องที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันแย่มันก็แค่แปลก
อา มันแค่แปลกสำหรับพี่เฉยๆซึ่งก็แปลกสำหรับผมด้วยเช่นกันพอได้ยินแล้วเนี่ย
อืม เออ ใช่ อันนี้มันเป็นตัวอย่าง
เชี่ย อืม